เอ่อการทำงานมีคุณภาพ การทำสายไฟอะไรนี่ดูมีมาตรฐาน ไม่ต้องกลัวจะเกิดปัญหาหลังจากติดตั้งแล้ว
ครับขอบคุณพี่มนชัยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่เรามาติดตั้งขา เหวี่ยงนะครับของตู้ล้างรถหยอดเหรียญนะครับที่ แหลมฟ้าผ่านะครับ ฝาก อุดหนุนพี่มนชัยด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆวัดแหลมฟ้าผ่านะครับ มีทั้งหมดสามตู้นะครับ เราติดแขนเหวี่ยงให้ใช้งานสะดวกอยู่ด้านบนเรียบร้อย
ยอด
ปืนกับโฟม อยู่ใน สายเดียวกันเลยนะครับ ถือฉีดได้เลย ใช้งานสะดวกครับต้องขอบคุณพี่มนชัย
สะดวกมากครับ
ครับสะดวกขึ้นเยอะนะครับแล้วก็หายกังวลเรื่องสายแตกรถเหยียบสายเนาะ ของเราเป็นไงครับมีมาตรฐานไหมคุณภาพ
มาตรฐานครับมาตรฐานเหล็กหนา หมุนวงสวิงได้
ลื่นไหมครับพี่
ลื่นครับ
ลื่นไหม
สะดวกสบายไหมครับ
นี่นะครับ
ดีกว่าดีกว่าเดิมครับ
ครับ ไปรีวิวรีวิว
นี่ครับอันนี้เพิ่งมาประเดิมคนแรกเลยนะครับติดเพิ่งเสร็จครับเป็นไงพี่การใช้งาน
ได้ดีกว่าของเก่าครับ
อันนี้คือลูกค้าครับ
มันจะเป็นถ้าถ้าล้างรถใหญ่มันจะไปไม่ถึงตรงโน้น
อ่าอันนี้ใช้งานสะดวกขึ้นเนาะพี่เนาะ
สะดวกกัน
สายยาวพันคอเมียตายได้เลย
ไปไกลไปได้ไกลครับรถรถกลับถึงสบายเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณพี่มนชัยด้วยนะครับขอบคุณครับฝากอุดหนุนพี่มนชัยด้วยนะครับแหลมฟ้าผ่านะครับใกล้ๆวัดแหลมฟ้าผ่านะครับ เป็นตู้ล้างรถหยอดเหรียญเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับติดถนนเมนหลักเลยนะครับ ของแหลมฟ้าผ่านะครับ
ช่างเราก็คุณภาพดีครับ
ครับมีช่างมาช่วยติดขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ